บ
มาให้ความช่วยเหลือเรื่องราวของน้อง ขายแซนด์วิชคนนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมมีคนเขาร้องเรียนเข้ามา
ครับ
บอกว่าช่วยเหลือเด็กคนนี้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเห็นน้องเนี่ยมานั่งตากแดดตากลมขายแซนด์วิชอยู่หน้าปั๊มปตท.ย่านคลองทวีวัฒนากรุงเทพเนี่ย ขายตั้งแต่พระอาทิตย์จ้าแจ่มไปจนถึงตีหนึ่งตีสอง
โอ้โฮ
คือในโพสต์ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเห็นก็ช่วยซื้อหน่อยนะสงสารน้องซื้อให้หมดน้องจะได้กลับบ้านนะคะวอนผู้ใหญ่ใจดีช่วยอุดหนุนน้องหน่อยหน้าปั๊มปตท.ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตแต่ทีนี้ผู้ร้องเรียนเขาบอกว่าเขาเคยเห็นว่าเด็กเนี่ยมากับพ่อ
ครับ ครับ
พ่อจะพาเด็กมาปล่อยเอาไว้ในหมู่บ้านเศรษฐกิจให้น้องเดินเร่ขายตั้งแต่เช้าเคยเจอน้องเนี่ยเดินอยู่ตามข้างทางตั้งแต่เช้ายันค่ำ แล้วก็เคยช่วยเหมาหมดไปละหวังว่าหมดปุ๊บเด็กจะได้กลับบ้านไงแต่เปล่าเลย
ครับ อืม
พอกลับถึงบ้านพ่อแม่ก็ให้น้องเนี่ยเอาของล็อตใหม่ออกมาเดินขายเพิ่ม นี่นะคะแล้วยัง มีข้อความเพิ่มเติมจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ที่เอาภาพนี้มาโพสต์เนี่ยนะคะมีข้อความแชทของผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่ารู้เรื่องราวของเด็กลึกเข้าไปอีกคุณผู้ชมเขาบอกว่าแม่ของเด็กชื่อกิฟต์บอกชื่อแม่มาเลยนะคะ
ครับ <chuckles>
ระบุในข้อความแชทนะคะบอกว่าเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่เงิน
อืม
คงเห็นว่าเด็กขายดีกว่าเพราะคนสงสารเธอบอกว่าที่รู้เพราะแฟนเคยพลาด ขับรถชนเพื่อนของแม่เด็กแล้วก็ทำให้เด็กลูกของกิฟต์เนี่ยคางแตกซึ่งแฟนก็รับผิดชอบทุกอย่างแต่ปรากฏว่าแม่เด็กมาเรียกค่าเสียหายอีก 30,000 พอบอกไม่ให้ก็บอกจะไปฟ้อง เธอเนี่ยบอกสงสารเด็กๆที่ต้องออกไปทำงานทุกวันตั้งแต่เช้า ตัวเธอเองนะเลิกงานมา 4-5 ทุ่มเด็กยังไม่เลิกงานเลยเด็กยังนั่งขายแซนด์วิชอยู่บางทีเห็นนอนหลับคาโต๊ะคาเก้าอี้
ครับ
อันตรายอย่างยิ่งพ่อแม่ไม่ห่วงน้องบ้างหรอ
อืม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะน้องชินคุณผู้ชมคะ
ครับ
เราส่งน้องทอมสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะไปดูหน้าปั๊มปตท.หน่อยวันนี้น้องมาเดินขายหรือเปล่าพ่อแม่เด็กอยู่ไหน
ครับ เออ
นอกจากกรณีของน้องที่ขายแซนด์วิชคนนี้มีเด็กคนอื่นอีกไหมติดตามกันสดจากที่จริงค่ะ น้องทอมอยู่ที่หน้าปั๊มแล้วนะคะน้องทอมวันนี้เจอน้องที่มาขายแซนด์วิชไหมคะ
ครับวันนี้นะครับยังไม่เจอเด็กหญิงออกมาขายแซนด์วิชแต่อย่างใดนะครับซึ่งก็น่าเป็นที่สังเกตว่าตัวผู้เป็นแม่นั้นน่าจะรู้ตัวนะครับหลังจากมีเพจดังนั้นได้แชร์เรื่องราวไปยังโลกโซเชียลแล้วก็มีการเผยแพร่ต่ออย่างแพร่หลายนะครับโดยวันนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหน้าปั๊มปตท.นะครับซึ่งตรงจุดตรงนี้นะครับคือจุดที่น้องจะมานั่งขายแซนด์วิชเป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่ช่วงสายไปจนถึงช่วงค่ำมืดดึกดื่นซึ่งบางวันก็มีคนที่โพสต์เรื่องราวของน้องเนี่ยบอกว่าขายไปจนถึงตี 2ก็มีนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สร้างความสงสารความเวทนาให้กับผู้คนที่พบเห็นและก็ผู้คนที่ได้อ่านเรื่องราวของน้องครับ แล้วก็ในเบื้องต้นนะครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับนายนิติพลบุญทองนะครับไรเดอร์ที่มาจอดรถรับออเดอร์บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก็บอกว่าเห็นเด็กผู้หญิงมานั่งขายแซนด์วิชเกือบทุกวันนะครับบางวันก็มา2คนบางวันก็มาคนเดียวจะนั่งบริเวณหน้าเสาไฟฟ้า ที่ปั๊มน้ำมันนะครับไม่ย้ายไปไหนถึงแม้ว่าจะตากแดดและที่ข้างๆจะมีร่มไม้ก็ตามนะครับโดยเวลาแดดออกก็จะใช้ร่มที่นำติดตัวมาเนี่ยไว้บังแดดเท่านั้นปกติเวลานี้เด็กหญิงน่าจะมาแล้วเพราะทุกวันจะเข้ามาตั้งแต่ช่วง9โมงถึงหัวค่ำเท่าที่เขาเห็นแต่นอกเหนือเวลานี้นะครับก็ไม่ทราบแต่ว่าวันนี้ผิดปกติไม่มีใครมาส่งนั่งขายของเลยนะครับส่วนตัวรู้สึกสงสารน้องเพราะยังเล็กอยู่ไปฟังเสียงกันครับ
ขายแซนด์วิชแล้วก็น้ำส้มครับ
มีกี่คนพี่
ก็ ที่เห็นก็มี2คนครับ
แล้ววันนี้เห็นน้องมายังในตอนเช้า
วันนี้ยังไม่เจอเลยครับ
แต่ปกติเขาจะมาช่วงสายประมาณกี่โมงครับ
ประมาณสัก9โมง10โมงยันบ่ายนะครับ
แล้วยาวไปถึงกี่โมงเท่าที่พี่เห็นเคยเห็นที่แบบดึกที่สุดกี่โมง
ประมาณเย็นๆเลยครับประมาณ5โมงก็สงสารนะครับเขามานั่งตากแดดครับมีร่มอยู่ อันเดียวร่มไม้ก็ไม่ยอมมานั่งใต้ร่มไม้
อ๋อ
ประมาณทุ่มสองทุ่ม
พี่ยังเห็นอยู่ใช่ไหม
แต่ก็เป็นบางวันอยู่นะ บางวัน
แต่โดย
บางทีเขาขายหมดก่อนก็เขาก็กลับไป
ปกติ ครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเสียงของนายนิพนธ์ลูกแก้วนะครับเป็นหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ บอกว่าวันนี้ก็ผิดปกติเหมือนกับทุกวันนะครับเพราะว่าเด็กหญิงไม่มาขายของ ในขณะที่ทางในโซเชียลนั้นผมก็ได้มีการสืบหาข้อมูลนะครับจนได้แหล่งข่าวที่เป็นเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยเดียวกันในหมู่บ้านดังย่านนี้บอกว่าเด็กทั้งหมดเนี่ยมีกัน5คนนะครับเป็นเด็กผู้ชาย2คนเป็นเด็กผู้หญิงอีก3คนส่วนใหญ่นะครับผู้เป็นแม่จะใช้เด็กผู้หญิงมากกว่าส่วนลูกชายจะให้อยู่บ้านนะครับและ จะมีหน้าที่ไปรับไปส่งเห็นแบบนี้มาตลอดส่วนตัวเนี่ยเขาก็รู้สึกสงสารเด็กมากเคยสังเกตนะครับแต่กลับแทนที่เด็ก พอ ขายหมดเนี่ยจะกลับบ้านแต่ว่าแม่ของเด็กเนี่ยกลับนำของไปเติมให้ลูกตลอดทำให้อยู่จนถึงค่ำมืดนะครับและบางวันก็มีคนโพสต์เห็นขายหน้าตลาดเวิลด์มาร์เก็ตถึงตี 2ซึ่งก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ได้เข้ามาตรวจสอบและก็ช่วยเหลือเด็กครับ ไปฟังเสียงกันครับ
ผมว่าเขาเลี้ยงลูกดีนะแต่มันไปผิดวิธีนิดนึงตรงการที่เขาใช้เด็กหรือว่าเขาให้เด็กไปหารายได้เนี่ยเขาใช้ระยะเวลาตอนหนึ่งวันต่อการให้เด็กไปขายของเนี่ยมันมากมากเกินไปสำหรับเด็กตัวเล็กๆอายุแค่สักใกล้ๆ10 ขวบหรือ10 ขวบน่าจะไม่ถึง10 ขวบเนี่ยคือการที่ขายของเช้ายันมืดผมว่ามันน่าสงสารเด็กครับผมมันเป็นดาบสองคมอะครับผมเรื่องนี้ระหว่างการช่วยเหลือกับไม่ช่วยเหลือเนี่ยมันก็เป็นผลเสียกับน้องทุกทางอะ
อืม
ผมว่ามันต้องเริ่มต้นจากตรงครอบครัวออกมาก่อน
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นที่เอาเด็กมาขายแซนด์วิชไอ้ขายแซนด์วิชมันไม่ผิด
ครับ
ไอ้ขายกี่โมงกี่โมงไม่ผิดแต่มุมมองที่คนอื่นเห็นคือทำไมมีแค่เด็กมาขายแล้วถ้ามันเกิดอันตรายขึ้นกับเด็กแล้วจะทำยังไง
สำหรับจุดที่เด็กจะนั่งขายแซนด์วิชนะครับมีทั้งหมด 3 จุด คือจุดแรกที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตแห่งนี้นะครับแล้วก็จุดที่2เนี่ยที่หมู่บ้านเศรษฐกิจวงเวียนที่ 2 แล้วก็หมู่บ้านเศรษฐกิจวงเวียนที่3นะครับซึ่งเด็กหญิงทั้ง 3 คนจะเวียนกันมาขายของตามที่ต่างๆ ทั้งที่ได้กล่าวไปข้างต้นที่ทั้ง 3 จุดนะครับแล้วก็ในเบื้องต้นวันนี้นั้นทางผมได้ทราบที่อยู่ของเด็กทั้ง 3 คนแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายผมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของพม.ก็จะลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าว เวิร์คพอยท์ รายงานจากย่านทวีวัฒนาครับขอบคุณ AIS 5G ครับ
ขอบคุณน้องทอมด้วยนะคะที่ช่วยประสานไปยังพม.ช่วยตรวจสอบหน่อยคือเหมือนที่เพื่อนบ้านบอกแหละว่า
ครับ ฮะ
คือดีที่สอนลูกให้รู้จักทำมาหากินช่วยเหลือการงานที่บ้านแต่ให้ขายถึงตีสองหรือให้เด็กผู้หญิงไปนั่งขายอยู่กลางแดดจัดๆอันนี้มัน
ครับ อืม ครับ
เกินไปหรือเปล่ามันต้องมีความเหมาะสมมีความพอดีกันด้วย
ครับ คือสงสารเด็กอะนะฮะ
ค่ะ